เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับที่อ่าคลิปก่อนนะครับไมค์มัน <laughs> คือไมค์อ่ะปกติมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะแต่พอไมค์อ่ะมันร่วงลงมาเนี้ย ผมก็ลืมไปว่าเวลาผมพูดอ่ะ ผมต้องพูดใส่ใส่ไมค์ใช่ไหมแล้วผมก็พูดใส่ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัว ไอ้ตัวการอ่ารับรับอ่ารับอ่า อ่าซับเสียงนะครับมันก็กลายเป็นว่า <laughs> มันก็กลายเป็นว่า เออ มันก็กลายเป็นว่าเสียงเสียงไมค์ผมไม่ออกนะ ซึ่งเอ่อไม่ใช่ความผิดของไม่ใช่ความผิดของคนฟังเป็นความผิดของผมเองผมขอโทษ อันนี้ผมขอโทษจริงๆนะครับผมอันนี้ผมลองปรับแก้แล้วนะซึ่งน่าจะใช้ได้นะครับผม อ่าเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องคอมเมนต์นะครับผม <laughs> สำหรับ เอ่อหลายๆหลายๆคนนะครับผม เอ่อ ใช่ครับผมอย่างที่คุณทราบนะครับ อันนี้ผมขอยกมือไหว้กราบขออภัยจริงๆนะครับ คือผมอ่ะจะอัดสองส่วนนะคือส่วนที่มันเป็นส่วนไมค์ตัวนี้นะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือส่วนของไอตัวอ่า หน้าจอนะครับผมซึ่งบางครั้งเนี่ยอ่าผมรีผมพยายาม recheck ในส่วนของผมแล้วเนี่ยซึ่ง อันนี้ กราบขออภัยยกมือไหว้จริงๆไม่ คือผมเช็คในเครื่องผมอะ ทุกครั้งที่ผมจะเอาลงผมจะเช็คในเครื่องผมครั้งหนึ่งก่อนนะครับผมแต่ คือเครื่องผมอะมันได้ยิน การที่มีการตอบสนองกลับมาเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับผมอันนี้ผมขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่แบบว่าช่วยตอบสนองกลับมานะเพราะว่าบางทีคือผมได้ยินแต่หลายท่านอาจจะไม่ได้ยินเป็นความผิดของผมจริงๆนะครับตรงส่วนนี้อันนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะเดี๋ยวพยายามจะปรับเปลี่ยนให้รูปแบบ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ ทุกครั้งนะครับผมที่ไมค์มันร่วงลงมาข้างล่างนะคุณก็บอกผมได้เสมอนะครับเพราะบางครั้งผมเอ่ออย่างที่ผมบอกอะตัวซับเสียงของผมอะผมผมเป็นคนที่เอ่อ เวลาผมทำงานผมจะโฟกัสกับหน้าจอใช่ไหมครับ แต่ผมไม่ได้โฟกัสกับไอ้ตัวไมค์ <laughs> คือไมค์พอมันมันร่วงใช่ไหม ซับผมก็ไปพูดตรงซับเสียงนี่แหละผมจะพูดตรงซับเสียงพูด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 แล้วผมก็ลืมไปว่าไอ้ไมค์มันอยู่ตรงนี้ แล้วเสียงมันก็จะแบบ คือเวลาเสียงมันเข้ามันจะเข้าตรงบริเวณตรงด้านหน้าไมค์ใช่ไหมครับมันจะไม่เข้าตรงบริเวณว่า รอบๆข้างนะเสียงมันเลยเบานะครับผมอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะ เอ่อเดี๋ยวจะปรับปรุงต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับทุกคนครับ ขอบคุณจริงๆนะครับผม